อีกหนึ่งเหรียญสำคัญนะคะ ที่ลูกศิษย์อากงไต่เสี่ยฮุกโจ้วห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือเหรียญที่ได้รับอนุญาตนะคะ และได้รับความเมตตาจากพระครูโสภิตวิริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภออัมพวา เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนะคะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ได้อนุญาตให้ใช้ทรงจำปีที่ทุกๆท่านเห็นนี้นะคะ และในเร็วๆนี้นะคะ จะได้รับการพุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์อิฐนั่นเองค่ะ ท่านใดกำลังมองหาของใช้ในศาลเจ้านะคะ ร้านหุยกงฮึง คุณปอนฝั่งทนค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด เราแนะนำติดต่อไปที่เบอร์มือถือตามนี้ได้เลยค่ะ ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนี้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดค่ะ ที่จะต้องมาสักการะบริเวณท้องของมังกร บนถนนเยาวราช ถนนสายมังกรนั่นเองค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ร่วมเข้าสักการะขอพรได้ทุกๆวันเลยค่ะ ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้วหรือศาลเจ้าพ่อเห้งเจียวัดสามจีนนะคะ เป็นศาลที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบห้า ปีเลยทีเดียว ศาลเจ้าไต่เสี่ยฮุกโจ้ววัดสามจีน เป็นจุดศูนย์รวมนะคะ แห่งความศรัทธาของชาวไทยและชาวจีนในย่านเยาวราช พลังศรัทธาของคนทั่วสารทิศทุกๆวันนะคะ จะมีประชาชนชาวไทยค่ะ และชาวต่างชาตินะคะ เช่นฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน รวมทั้งชาวยุโรปค่ะ ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียไต่เสี่ยฮุกโจ้ววัดสามจีนไตรมิตรแล้วค่ะ ต้องไม่พลาดชมจิตรกรรมฝาผนังนูนปั้นนะคะ ที่มีความงดงาม ได้เล่าถึงเรื่องราวนะคะ จากวรรณกรรมนะคะ หรือตัวละครในไซอิ๋วค่ะ เป็นเรื่องของการเดินทางไปยังชมพูทวีป เพื่ออัญเชิญคัมภีร์พระพุทธศาสนาของของหลวงจีนชื่อพระถังซัมจั๋งค่ะ โดยมีเพื่อนร่วมทางนะคะ นั่นก็คือองค์เห้งเจีย ตือโป๊ยไก่และซัวเจ๋ง ซึ่งระหว่างการเดินทางค่ะ ต้องพบกับการขัดขวางของเหล่าปีศาจมากมาย ด้วยเนื้อหาที่มีการผจญภัยและมีสัตว์เป็นตัวเอกนะคะ ทำให้ไซอิ๋วได้รับความนิยมจากหมู่เยาวชน มากที่สุดในวรรณกรรมเอกทั้งสี่เรื่องซุนหงอคงนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าซุนเห้งเจีย ตั้งฉายาตัวเองว่าฉีเจียนต้าเซิน แปลว่ามหาเทพเสมอฟ้า ในหนังสือยังเรียกอีกว่าวานอนใจ จินกงนะคะ เป็นวานอนหินที่เกิดจากศิลาวิเศษ ซึ่งปริแตกและโดนลม ณ ดินแดนตงเฉิงเฉินโจว เมืองเหงาไหลกกนะคะ ภูเขาหัวกัวซัน เป็นอ๋องปกครองอยู่ณถ้ำม่านน้ำจุ้ยเลี่ยมต่อง สี่ห้าร้อยปีนะคะ ต่อ ต่อมา สี่ห้าร้อย ปีภายหลัง ใช้เวลา แปดเก้า ปีนะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปขอเป็นศิษย์ของพระอาจารย์สุภูติหรือโผเทโจซือ นักกายสิทธิ์มนดบ เขาองคุลีวงจันทร์ ถ้ำตรีดารา สำเร็จวิชาแปลงกาย เจ็ดสิบสอง อย่าง อาวุธที่ใช้คือแท่งเหล็กกายสิทธิ์ที่ได้จากวังมังกร ก็คือกระบองทองสารพัดนึก ในนิยายนะคะได้ซ่อนในยาว่าเป็นธาตุทอง นับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ซุนหงอคงก็ได้อาละวาดแดนสวรรค์ ตั้งฉายาตนเองว่ามหาเทพเสมอฟ้า ถูกพระยูไลพระตถาคตพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในความเชื่อของพุทธมหายาน สะกดเอาไว้ใต้ภูเขาเบญจคีรี ห้าร้อย ปีให้หลัง พระถังซัมจั๋งนะคะได้เดินทางสู่ตะวันตกเพื่ออัญเชิญพระคัมภีร์ ระหว่างเดินทางภูเขาเบญจคีรีค่ะ หรือภูเขาห้ายอด ได้ดึงยันศักดิ์สิทธิ์ออก ซุนหงอคงนะคะจึงรอดพ้น ทั้งนี้ซุนหงอคงค่ะเกิดความซาบซึ้งถึงบุญคุณภายหลังได้รับการชี้แนะนะคะ จากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ให้กราบพระถังซัมจั๋งเป็นอาจารย์ ได้ชื่อใหม่ว่าซุนเห้งเจีย และได้ร่วมเดินทางสู่ตะวันตก ตลอดเส้นทางอัญเชิญพระคัมภีร์ค่ะ ซุนหงอคงได้ปราบปีศาจสยบมาร ทำความดีความชอบมากมายนะคะ แต่กระนั้นนะคะก็ยังถูกพระถังซัมจั๋งผู้เป็นอาจารย์เข้าใจผิด ขับไล่ออกจากกลุ่มหลายครั้งหลายครา และในที่สุดคณะศิษย์อาจารย์ทั้งสี่นะคะ ก็ได้เดินทางจนถึงวัดหลุยอิม ได้รับพระคัมภีร์ผลบุญครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ได้สำเร็จมรรคผล และได้รับการแต่งตั้งจากพระยูไลให้เป็นชนะศึกพุทธะ ซุนหงอคงมีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ ขี้เล่นกล้าหาญ มีความภักดี และรังเกียจความชั่วร้าย ถือเป็นตัวแทนของปฏิภาณไหวพริบ สติปัญญาและความกล้าหาญในวัฒนธรรมจีน ดังนั้นซุนหงอคงนะคะ จึงเป็นวีรบุรุษ ที่เด็กๆนะคะ ชาวจีนทั่วไปได้รับการยกย่องและชื่นชมค่ะ รวมถึงนะคะในเมืองไทยของเราก็มีลูกศิษย์ลูกหานะคะ ให้ความเคารพและศรัทธาอากงไต่เสี่ยฮุกโจ้หรืออากงซุนหงอคงมากมายเลยทีเดียวค่ะ เราสองคนนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย